สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel อย่าทิ้งรับเงินคืนได้ เงินประกันสังคมแค่ทำตามเงื่อนไข บางคนได้เกือบแสน ไม่เคยทราบและไม่เคยรู้มาก่อน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน จากประสบการณ์ในการพบเจอผู้ประกันตนหลายๆคน และก็มีผู้ประกันตนหลายๆคนหลายๆท่าน สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ เรื่องเงินในระบบประกันสังคม ที่เราส่งสะสมบริษัทสมทบ เข้าประกันสังคมทุกๆเดือน ได้เงินคืนสำหรับคลิปนี้จะมาทำการแจ้งเรื่องอย่าทิ้งรับเงินคืนได้ สำหรับเงินประกันสังคม แค่ทำตามเงื่อนไข บางคนได้เกือบแสนแต่ไม่ทราบมาก่อนเลยไม่รู้มาก่อนเลย และผู้ประกันตนที่ไม่รู้จริงๆก็มีหลายๆคนหลายๆท่าน มาทำการทบทวนรายละเอียดกันอีกรอบกันนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่าง ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับมนุษย์เงินเดือนทุกๆคนที่จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือนแต่ผู้ประกันตนเคยสงสัยกันหรือไม่ล่ะครับว่าสำนักงานประกันสังคม นำเงินของเราไปใช้จ่ายทุกๆเดือนไปทำอะไรกันบ้าง ผู้ประกันตนบางคนไม่ทราบจริงๆไม่รู้จริงๆผู้ประกันตนหลายๆคนมักบ่นว่า จะส่งไปทำไมกันเนี่ยเงินประกันสังคมนี้ ส่งไปก็ไม่ได้ใช้ ได้ใช้แน่นอนนะครับหากเรารู้ทัน เงินที่เราส่งไปนั้น ไม่ใช่ส่งไปทิ้งเปล่าๆกันนะครับ เราจะได้คืน เมื่อถึงเวลาและยังมีดอกเบี้ยให้อีกต่างหากกันนะครับ แล้วจะได้คืนเมื่อไหร่ล่ะ มีคำถามจากผู้ประกันตนหลายๆคน ที่ไม่ทราบจริงๆและไม่รู้จริงๆ ทบทวนกันอีกรอบนะครับสำหรับผู้ประกันตน ที่ไม่ทราบมาก่อนจริงๆไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆซึ่งสำนักงานประกันสังคม ระบบประกันสังคมนั้น เป็นสิ่งที่ต่างประเทศมีมานานแล้วนะครับแต่ประเทศไทยของเรานั้นเพิ่งเริ่มมี โดยประกันสังคมเป็นระบบที่บังคับ ให้ทุกคนผู้ประกันตนทุกคน มีเงินออมส่วนหนึ่งเท่ากับ 5% ของเงินเดือน เงินเดือนสูงสุดเพดานไม่เกิน 15,000 บาท ซึ่งข้อดีของสำนักงานประกันสังคม ข้อดีของระบบประกันสังคม คือลูกจ้างอย่างเรา จะจ่ายเงินประเภทนี้เรียกว่าเงินสมทบ หรือเป็นเงินสมทบที่เราส่งสะสม เพียง1 ใน 3 ส่วนเท่านั้น เพราะผู้ที่มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ประกอบไปด้วย 3 ฝ่ายด้วยกัน ซึ่งฝ่ายที่ 1 ได้แก่ รัฐบาล ฝ่ายที่ 2 นายจ้างบริษัท ซึ่งมีหน้าที่สมทบตามกฎหมาย และฝ่ายที่ 3 คือลูกจ้าง หรือผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับ ซึ่งดังนั้นครับ ลูกจ้างผู้ประกันตนจึงจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมเพียง 5% ของค่าจ้าง และรัฐบาลสมทบ อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งทำให้เราได้รับผลประโยชน์มากขึ้น คุ้มค่าเกินกว่ามูลค่าเงินที่เราลงไป ในแต่ละเดือนของประกันสังคม แบ่งเงินไปทำอะไรกันบ้าง อย่างไหนบ้างสำหรับเงิน 750 บาท คิดฐานค่าจ้างเงินเดือนสูงสุด อยู่ที่ 15,000 บาท ในแต่ละเดือนของประกันสังคม จะถูกแบ่งเป็น ข้อที่ 1 เงินจำนวน 225 บาท สำหรับดูแลเรื่องของการเจ็บป่วย ทุพพลภาพ คลอดบุตร และเสียชีวิต ถ้าไม่ใช้สิทธิ์ เงินส่วนนี้จะหายไปไม่ได้รับคืนกันนะครับ 2. เงินจำนวน 75 บาทจาก 750 บาท นำไปใช้ประกันการว่างงาน ถ้าเกิดการว่างงานขึ้นเมื่อไหร่ สามารถเอาเงินส่วนนี้ มาใช้ในระหว่างที่เราตกงาน รอหางานทำใหม่ แต่ถ้าไม่ใช้เงินในกรณีว่างงานเลย เงินส่วนนี้ก็จะหายไป ไม่ได้รับคืนเช่นกันนะครับ และข้อที่ 3 นะครับ เงินจำนวน 450 บาทจาก 750 บาท เป็นเงินเก็บออม ที่จะได้รับคืนเมื่อมีอายุครบ 55 ปี พ้นสภาพจากการเป็นพนักงาน ผู้ประกันตนส่วนนี้ ผู้ประกันตนไม่ทราบไม่รู้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนที่เป็นคนไทย และผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานข้ามชาติ ที่ถูกนำเงินสมทบ ส่งเข้าประกันสังคมทุกเดือนเช่นกันครับ ซึ่งเงื่อนไขของการได้เงินก้อนสุดท้ายเป็นเงินออมเมื่อมีอายุครบ 55 ปี และผู้ประกันตน ได้ลาออกหรือพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน 1. จ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ 1 ปี หรือ 12 เดือน ได้รับเงินส่วนนี้คืน เป็นก้อนเรียกว่าเงินบำเหน็จเฉพาะส่วนของตนเอง เช่นจ่ายเดือนละ 750 บาทมาโดยตลอดเป็นระยะเวลา 10 เดือน 750 บาทจะถูกนำมาหักเป็นเงินออมจำนวน 450 บาท เมื่อมีอายุครบ 55 ปี ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จะได้เงินคืน 450 บาทคูณ 10 เดือน จะได้รับเป็นเงินก้อนในส่วนนี้จำนวน 4,500 บาทเลยทีเดียวนะครับ 2. ในกรณีที่จ่ายครบ 1 ปี แต่ไม่ถึง 15 ปี หรือ 180 งวด จะได้รับเงินเป็นก้อนเช่นกัน เรียกว่าเป็นเงินบำเหน็จเช่นกันนะครับ แต่จะมากกว่าข้อด้านบน ซึ่งจะมีเงินสมทบจากนายจ้างสมทบเข้ามาอีกด้วยนะครับ เช่น จ่าย 750 บาทตลอดเวลา 7 ปี เท่ากับ 84 เดือน ที่จะได้รับเงินคืน หากมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน 450 บาท ส่วนที่ตนเองส่ง บวก 450 บาท ส่วนที่นายจ้างจ่าย คูณ 84 เดือน จะได้รับเงินเป็นก้อน ก้อนเดียว เป็นเงินบำเหน็จชราภาพจำนวน 75,600 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหากจ่ายตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป จะได้รับเป็นเงินรายเดือน เรียกว่าเงินบำนาญชราภาพ โดยคำนวณ 2 กรณี คือกรณีจ่ายครบ 15 ปีพอดี หรือ 180 เดือนพอดี จะได้รับเงินรายเดือนคือ 20% ของเฉลี่ย เงินเดือน 60 เดือนสุดท้าย เช่น 60 เดือนสุดท้าย เฉลี่ยแล้วเท่ากับ 15,000 บาท จะได้รับ 20% คือเดือนละ 3,000 บาท ไปจนเสียชีวิต และกรณีต่อมานะครับ หากส่งเงินสมทบมากกว่า 15 ปี หรือ 180 งวดขึ้นไป จะได้รับโบนัสเพิ่ม 1.5% ของเงินเดือน 60 เดือนงวดสุดท้าย หากครบปี 12 เดือน เช่น จ่ายครบ 20 ปี รายเดือนที่จะได้รับคือ 20% ของเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือน บวก 1.5% ของเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือน คูณ 5 ปี จ่าย 20 ปี เกินจากที่กำหนดขั้นต่ำมา 5 ปี เช่นเฉลี่ยเงินเดือน 60 เดือนสุดท้าย เท่ากับ 15,000 บาท จะได้รายเดือนคือ 20% คูณเงิน 15,000 บาท เท่ากับ 3,000 บาท บวก 1.5% คูณ 15,000 บาท คูณ 5 ปี เท่ากับเงินบำนาญที่จะได้รับเป็นรายเดือนจำนวน 3,375 บาทเป็นต้นนะครับ รวมเป็นเงิน 6,375 บาทต่อเดือน ไปตลอดระยะที่มีชีวิตอยู่ หรือเสียชีวิตกันนะครับ กรณีที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพแล้ว แต่ยังไม่ครบ 5 ปีเลย แล้วเสียชีวิตไปก่อน กรณีเช่นนี้นะครับ จะได้รับเงินเป็นบำเหน็จ 10 เท่าของเดือนสุดท้ายของเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับ เช่น รับเงินรายเดือน เงินบำนาญชราภาพเดือนละ 6,375 บาท ตายปุ๊บ รับ 63,750 บาท ยิ่งส่งมากนะครับ ก็ยิ่งได้คืนมาก สำหรับการคิดเงินบำนาญชราภาพ ให้เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของช่อง YouTube HR Channel กันได้เลยนะครับ รายละเอียด เป็นรายละเอียดที่ดีมากๆเลยนะครับ คำนวณตั้งแต่มีอายุครบ 15 ปี ไปเรื่อยๆ นับกันดูบวกเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆกันนะครับ ลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของทางช่อง YouTube HR Channel กันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม